เปลี่ยนชาติจากวันนี้ยำหมูยอฮ็อทดอก ยำมาม่านะคะพริกก็มีตำใส่รากผักชีนะคะพี่น้องจ๋า รากผักชีกระเทียมสองกีบเลยจ้ะพริกแดงจินดานะจ๊ะน้ำตาลปี๊บนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็หอมแดงด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าหอมหอมจ้ะ แล้วก็มีนะคะหอมนะคะหอมนะคะใบหอมนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศจ้ะน้ำปลา ผงนัวจะพริกป่นจะพี่น้องน้ำตาลทรายนะคะ ขาดเสียเสียไม่ได้คือมะนาวนะจ๊ะ หั่นไว้เสร็จสัดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพื่อไม่การเสียเวลาทุกคนรู้อยู่แก่ใจนะคะ โอ้แครอทจ้าพี่น้องจ๋า แล้วกับผักหอมป้อมจ้าพี่น้องจ๋า จริงๆแล้วใส่ต้องโอนะจ๊ะแต่ป้าเกดไม่ใส่จ้ะวันนี้ลูกหลานป้าเกดไม่กินต้องโอนะจ๊ะเอามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นแรกป้าเกดก็จะมาใส่นี่ก่อนนะจ๊ะ พริกจ้ะ แบ่งไว้จักหน่อยเด้อจ้ะอย่างที่ป้าเกดบอกนะจ๊ะพริกก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ขั้นตอนที่สองนะจ๊ะใส่ไปเลยจ้ะ น้ำตาลปี๊บจ้ะ ใส่ไปก่อนแล้วกะไปก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ไปอีกแล้วจ้าหัวสมองกระเทียมดองนะจ๊ะกระเทียมดองจ้ะใส่ไปค่ะใส่ไปนะคะ <coughs> มะนาวจ้า บีบลงไปนะคะมะนาวมะนาวตอนนี้มะนาวเยอะจ้ะ ใส่ไปนะคะ รสชาติก็รสชาติใครกินเปรี้ยวก็ใส่ไปเปรี้ยวนะจ๊ะ แต่บ้านป้าเกดบอกกินสมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า <coughs> จัดไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาจ้ะน้ำปลานะคะน้ำปลาใส่ไปจ้ะ กะเอาเด้อจ้ะสองช้อนโต๊ะนะคะ <coughs> น้ำตาลทรายไปอีกหน่อยนึงนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อมจ้ะสองช้อน อันสองอันสองช้อนนั้นเด็กน้อยกินเข่าเด้อจ้ะพี่น้อง ปิดไว้สำนีก่อนเนาะ ผงนัวจ้ะผงนัว ขี้ตาแองนะจ๊ะสองช้อนขี้ตาแองจ้า จัดไปจ้า เพื่อไม่ให้การเสียเวลาใส่หอมแดงนะจ๊ะหอมแดงใส่ไปจ้า หอมแขกนั่นแหละจ้ะพี่น้อง อืมคน นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แดงใจวายถูกใจนะหร่อน โอ้ย จะพูดกลางพูดไทยโอ้ยกินมะนาวออกมาแล้วจ้าพี่น้องหอมคักหอมแน่จ้าพี่น้อง <coughs> เอาหลานสาวมานั่นให้ย่าหน่อยสิ เดี๋ยวมาชมกันใหม่นะจ๊ะเพื่อไม่การเสียเวลาจ้ะเดี๋ยวมาชมกันใหม่นะคะ เอามาชมกันนะคะพี่น้องจ๋า ป้าเกดกับชิมมึงได้เลยเด้อจ้าต้องใส่อีกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่อีกค่ะ จัดไปจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องจ๋า มะนาวเพิ่มจะมะนาวเพิ่มนะคะ ใส่ไปค่ะ ถอยไปจะมะนาวถอยไปป้าเกดว่าใส่หมดดีกว่านะคะ น้ำปลาจะน้ำปลาเล็กน้อยนะจ๊ะ เพื่อมีการเสียเวลาเสียดายจ้ะ ใส่ไปนะคะ เมื่อกี้หลอยชิมไปแล้วค่ะ คนจ้ะ ใส่หอมลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง หอมใหญ่นะคะใส่หอมใหญ่ลงไปก่อนนะคะ <coughs> บ้านป้าเกดชอบใส่พริกจ้ะพริกพริกป่นนะจ๊ะ ร้อยชิมกันด้วยจ้ะ โอ้โห my god อย่าบอกใครเชียวนะคะอย่าบอกใครเชียว เดี๋ยวป้าเกดขอเติม น้ำปลาอีกหน่อยนะคะ จัดใส่ไปเลยจ้า แครอทนะคะแครอทสไลด์จ้า โอ้ลืมไปนะจ๊ะใส่ไปเลยจ้า โอ้เดี๋ยวไว้ใส่ที่หลังก็ได้จะลืมไปว่าหลานน้อยต้องการความ ไม่เผ็ดนะคะ ใส่มาม่าไปเจ็ดห่อจ้าพี่น้อง <laughs> อุ้ยขำว่าพี่น้องปองไป คอยละขำหลายเนาะ ลูกหลานหลาย เฮ็ด อีหยังก็ต้องเฮ็ดหลายๆจ้าพี่น้องเฮ็ดหน่อยบ่ได้จ้า หลานน้อยก็มีจ้า หลานเฒ่าก็มีจ้าพี่น้อง เออ คนจะคน สีสันแสบซวงคือเก่าจ้ะ เต็มหน้าตักนะจ๊ะ วางเต็มหน้าตักจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ๋าอย่าบอกใครเชียวด้วยจ้ะ ถ้าใครได้กินฝีมือป้าเกศนะจ๊ะ แล้วจะติดใจจ้ะ ป้าเกศชอบเรียนรู้ด้วยจ้ะ ป้าเกศชอบเรียนรู้จ้ะ แหนมจอบนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋าเวลาไปกินร้านอาหารนะจ๊ะ ใส่ไปค่ะหมูยอจ้ะ พอแล้วก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ให้หลานหน่อยจักหน่อย หลายจ้ะพี่น้องบ่ต้องย่านจ้ะ โอ้โห จัดไปเลย ใส่ไปนะคะ ใส่ไปนะจ๊ะใส่ให้หมดจ้ะ ใส่มือเจ้าของนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้ใส่สักหน่อยนะจ๊ะ ปึ๊บ รสชาติกลมกล่อมอย่าบอกใครเชียว สูตรป้าเกศนะจ๊ะ อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตำพริกจินดานะคะตำพริกจินดาเวลาเราตำเราใส่เกลือไปนิดหน่อยนะจ๊ะ ใส่กระเทียมไปหน่อยนึงนะจ๊ะใส่รากผักชีจ้ะ แค่นั้นนะจ๊ะ โอ้ยของแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมน้ำตาลนะจ๊ะน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายบวกกับน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะถ้าจะให้ดีเราต้องเชื่อมมันไว้นะจ๊ะน้ำยำนะจ๊ะ โอ้โหสีสันแสบซวง โอ้ยเด็กน้อยกับอัน นั่นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าไม่ได้โม้นะจ๊ะไม่ได้โม้จ้ะ สุดท้ายท้ายสุดอวยพรให้หนูจะจงอยู่เย็น มะเขือเทศจ้ะ ใส่ไป ให้มีน้ำสักหน่อยนะจ๊ะ น้ำยำของเราจะได้อร่อยนะจ๊ะ เห็นบ่คะพี่น้องจ๋าไม่ได้โม้นะจ๊ะ ไม่ได้โม้จ้ะ โอ้โห เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวป้าเกดจัดจานนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูป้าเกดจัดจานนะจ๊ะ เสียงโกกักโกกักได้เด้อจ้าเด็กน้อยร่างถ้วยจ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ยเห็นบ่คะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาดูตอนป้าเกดจัดจานนะจ๊ะเรียบร้อยนะจ๊ะยำมาม่ารสเด็ดสูตรป้าเกดนะจ๊ะ ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายหลายๆเด้อจ้าป้าเกดก็คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเกดก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะนอกจากป่วงแล้วก็ว่าวหลายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆนะคะอืมอืม see you next video นะจ๊ะขอบคุณจ้า thank you so much จ้า love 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 จ้า bye bye see you next video.